คงก้าวสุข อยู่ข้างเธอ เฝ้ารอคอยเสียจนเธอ คิด
ถึงเธอ
อย่างจริง
จริงจัง
แต่พอไม่นาน รักก็ผ่าน ละพัน เหมือนลมพัดเลยผ่านไป อาจจะยัง จำเพลงนี้ได้ นี่คือลมหายใจ ของความคิดถึง
ลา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  ลาลาลา ลา ลา ลาลา ลา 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 ลา
พอไม่นาน รักก็ผ่าน
ระบำ ลมพัดลอยผ่านไป ผ่านเหตุการณ์ จำเนื้อไม่ได้ ใจของความคิดถึง ลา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  ลา ลาลา ลา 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 โอ้โห ให้เดาฮะ เสียงร้องนี้ เสียงร้องของใครครับไม่เดาครับเร็ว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 ใครร้องครับใครร้อง เพราะมากนุ่มมากครับ ถ้าใครร้องได้บ่งบอกอายุเด้อ <laughs> ใครร้องครับเพลงนี้ใครเนี่ยเสียงใครเมื่อกี้เสียงใคร ถ้าไม่รู้แสดงว่าท่านไม่ได้ เป็นเล่นเฟซไม่ได้เป็นเพื่อน เสียงนี้คือเสียงของ อ้าว <laughs> เสียงนี้นะเป็นเสียงของพี่โซดาน้ำครับ คุณอารีนัทถูกครับ กลัวแก่ <laughs> กลัวแก่ ยกเลิกใครตอบได้ คนนั้นสาวที่สุด <laughs> พี่โซดาน้ำมาร้องเพราะมากร้องเพราะมากครับให้พี่โซดาน้ำ เอาเพลงเก่าๆเนี่ยมาทำใหม่หมดเลย โอ้นะชอบมากชอบมากคือเพลงนี้พี่โซดาน้ำเขาลงในเพจ เขาไม่ได้เอามาลงใน YouTube ผมก็ไป ค้นหาในเพจนะครับจนเจอนะคือผมเนี่ยผมแชร์ไปที่เฟซผมนะครับผมก็เลยค้นหาง่ายนะฮะ เพราะมากนะครับเพราะมากนะครับส่วนผมเนี่ยเพราะทำไมจึงร้อง <laughs> นะ นึกว่าต้นฉบับอาจารย์ไม่ใช่นะครับพี่สุดาน้ำฮะเสียงเพราะเสียงนุ่มนะเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วพี่สุดาน้ำ นะครับ สุดยอดมากครับ ลมหายใจคือเพลงเนี่ยพวกเราคุ้นหมดเลยเนาะ คนอายุ20ขึ้นเนี่ย จะร้องได้ <laughs> นะคุณธนพรคุณธนิดาครับคุณบุญเอื้อนะฮะคุณกอบการนะฮะคุณนิตยานะครับ คุณ ฤทัยรัตน์นะครับผม ฤทัยรัตน์เนาะ คุณสุจิตรานะครับคุณสมใจนะฮะคุณสโนนะครับผมนะครับ คุณสโน อ่ะไปไหนละหายไปละ คุณสโนคุณธมนรัตน์ครับออกแรงขอหนึ่งแรงใจนะขออีกหนึ่งแรงใจนะขอบคุณมากครับ ผมมาช้านิดนึงเพราะว่าผม ไป เที่ยววัดมานะครับเอาบุญมาฝากนะครับ ก็ ผมไปไหนมาไหนเนี่ยหนึ่งจะต้องพอดีแฟนเขาหยุดไง เขาลางานเขาเรียกพักร้อน2 วันพรุ่งนี้ก็หยุดอีกนะฮะ ก็ไปกับ ให้พี่สิริพาไปพี่สิริพาไปนะไปนนทบุรี นะครับอย่างที่เห็นเนาะ คือผมลงอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรฮะคนอาจจะ ดูน้อยอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะลงไปเรื่อยๆนะ จะลงไปจนกว่า FC จะรำคาญนะทั้ง 80,000 คนรำคาญก็เลยมาดูกันใหญ่เลย <laughs> ตอนนี้ยังไม่รำคาญนะก็เลยลงไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ ผมถ่ายบรรยากาศ มาเยอะนะครับเพราะว่า อันดับแรกคือผมไม่ได้ไลฟ์สดนะ เพราะว่า เครื่องมันร้อนมาก ผมก็ถ่ายแล้วก็มาตัดต่อลงเลยถ่ายตัดต่อขึ้นเลยนะครับ พอไลฟ์สดแล้วมันจะร้อนนะครับนะฮะ ก็ สวยๆทั้งนั้นเลยนะสวยๆทั้งสองวัดนะก็คือวัดบางจากนะวัดบางจากนนทบุรี แล้วก็วัด ราชประคองธรรมนะครับ ตอนโควิดวัดนี้เป็นวัดที่ดังมากก็คือ โควิด คนที่เสียชีวิตจากโควิดไปเผาที่นี่นะฮะ ไม่มีวัดรับ วัดนี้รับ เผาให้ฟรี นะครับ จนเมรุแตกนะครับ คือวัดราชประคองธรรม ไปแล้วสวยมากครับอย่างที่ท่านเห็นเนาะสวยแล้วก็ทันสมัย สะอาด <laughs> นะ ที่ไปของผมก็มีอย่างนี้แหละครับ จะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่บางครั้งเนี่ย นะไปแบบนี้มันสบายใจกว่านะ มีความสุขแบบอีกแบบเนาะ ของคนอายุน้อยนะฮะนะก็จะไปวัดไปวานะฮะ สวัสดีครับคุณอ้อสวรักษ์ครับคุณธีรวัฒน์ครับ คุณพี่ปุ้ยนะครับผมนะแล้วก็ คุณธนัทคุณธมนรัตน์บอกว่าสวัสดีแอดมินทุกท่านรอบห้อง นะครับ คุณสโนบอกว่าอาจารย์ inner มาก <laughs> inner มากนะ คุณสโนสิครับผมนะ คุณปีแพรมณีแนมประวันครับคุณธมนรัตน์บอกว่าสิครับออกแรงอีกนะหนึ่งใจขอบคุณมากครับนะฮะ คุณอารีรัตน์ครับ คุณโฮอันดามันนะครับผมนะคุณ ศิระประภานะครับจาก ผมจะจำ อเมริกาป่ะเนี่ย <laughs> ผมความจำสั้น <laughs> แต่รัก FC ยาวนะครับผมนะ นะครับพี่สุรน้ำก็มาด้วย <laughs> พี่สุรน้ำอย่าลืมนะเพลงเพราะมากนะ ร้องโอ้นะอินเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยพอพี่โซดาน้ำหาเพลงมามันโดนใจทุกเพลงเลยนะ นะเหมือนใจเดียวกันเลยนะ <laughs> นะสุดยอดเลยนะ ติดตามนะฮะกดตามเพจหรือยังนะฮะเพจกับ เพจเฟซใช่ไหมแล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันนะฮะชื่อเดียวกันนะฮะชื่อเดียวกันหาได้เลยครับ ไม่ตอบกลัวแก่นะอันนี้อ่านย้อนหลังมานะคุณประนอมครับคุณกมลทิพย์นะครับผมนะครับ นะฮะ คุณวันพักดีนะครับคุณยายหลาน Family V2 นึกว่าต้นฉบับเกิดจานไม่ใช่ครับพี่สดาน้ำครับโอ้โหร้อง เพราะกว่าต้นฉบับอ่ะนะฮะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยนะครับ คุณจันเพนนะครับสวัสดีครับ Professor how are you นะครับ I'm fine I'm fine <laughs> เหมือนภาษาเด็กเนาะ I'm fine thank you thank you and you คุณจันเพนนะครับผม นะครับคุณนรีรัตน์ครับผมสวัสดีครับผมคุณแก่ครับตำรวจเขาไม่เชื่อหรอกครับอาจารย์ <laughs> ตำรวจก็ไม่เชื่อครับอาจารย์คุณเสียงเพราะครับเสียงเพราะค่ะ พี่โซดาน้ำเนี่ยเสียงเพราะมาก นะครับ คุณสกลนะฮะศรีคราจารย์นะคุณยายหลานนะครับแอดเรืองฤทธิ์ศรีครับผมนะครับ นะครับ คุณแม่แจ๋วครับคุณแม่แจ๋ว FC นะครับคุณแก่นะครับผมนะฮะ คุณกมลทิพย์คุณยายหลานคุณวริศนะครับคุณนิติพรนะครับ มีใครชื่อมาใหม่มั่งนะครับ คุณแก่บอกว่าขอรับบุญจากอาจารย์ครับพรุ่งนี้ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ นะครับ คุณอ้อสวรัตน์ครับคุณมาลีนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับเอ๊ะมีใครสีเหลืองๆมา มีใครสีเหลืองๆสีเหลืองๆ อ๋อคุณจันเพนครับขอบคุณมากครับนะฮะขอบคุณมากครับนะ I'm fine เลยอย่างนี้นะ I'm fine thank you นะครับผมนะขอบคุณมากครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อนะครับนะฮะ คุณรักครับผมนะฮะสวัสดีครับผมคุณนายหน่อยครับนะฮะ คุณนีนีครับผมนะฮะ ผมอ่านขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณรักนะครับ พี่แสงครับสวัสดีครับพี่แสงนะครับฝาก แต่ละช่องนะครับ ช่องพี่แสงนะครับ Channel FCTP ช่องพี่ปุ้ย ปุ้ยพี FCTP นะ Channel นะครับผมนะครับ ปุ้ยพี Channel FCTP นะครับ แล้วก็แอดเรืองฤทธิ์ แอดเรืองฤทธิ์มีช่องนะครับแอดเรืองฤทธิ์มีช่องนะฝากด้วยครับแอดเรืองฤทธิ์อีกช่องหนึ่งนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับย่าฮันเล่นะครับอีกช่องหนึ่งนะครับแอดติ๊กกี้อีกช่องหนึ่งนะครับแอดปัทรมนอีกช่องนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมนะฮะ ในช่วงนี้อย่าทิ้งกันนะฮะอย่าทิ้งกันนะครับ ทิ้งผมได้แต่อย่าทิ้งแอดมินของผมนะครับ แล้วก็ลุงป้าอย่าทิ้งเด้อนะครับผมนะ อย่าไปไกลไม่ต้องไม่ใช่ทิ้งหรอกคืออย่าไปนาน <laughs> อย่าไปนานนะอย่าไปนานนะครับผมดีใจกับอาจารย์ แฟนไอติ๊กเกอร์อาจารย์ขอบคุณมากอ๋อคุณรัศมีขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณจันเพนเนาะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ คุณยาย ถ้าจะอ่านเป็นภาษาไทยอะไรนะคุณยาย ติลานะฮะ หรือทีล่า นะครับ คุณทีลาเนาะคุณทีลานะครับผมคุณบรรณิสาเสือครับคุณอมพรสิครับอาจารย์นะครับผมนะครับ นะฮะ เราจะไม่ลืมกันค่ะอาจารย์เพื่อนๆกัน FC พตครับขอบคุณมากครับ นะขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะมาพูดคุยกันไรกันมักรักกันไหมนะ ไรกันมักบามักอ๋อ คำเนี้ย มันได้มาจากเพลงนูโว <laughs> เพลงนูโว ตอนนูโวมาใหม่ๆนะ นะฮะ อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบไมโคร กับไอ้กล้องนูโว <laughs> นะสมัยวัยรุ่นนะสมัยวัยรุ่น นะปุ่มล็อกแล้วก็ กีตาร์เก่งๆนะก็เราก็จะนึกถึงนักร้องดังๆนะครับ สมัยม.เนี่ยผมประกวดร้องเพลงเนี่ย ผมเอาเพลงของเรนโบว์ไปประกวดนะ เฮ้ออะไรนะ หากรัก เป็นเหมือน อะไรนะลืมแล้ว ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ มันมีเพลงอีกเพลงหนึ่งนะ หากมีใคร คนนั้น เพลงนี้ผมเอาไปประกวดร้องเพลงนะ ตอนม.ต้นหรือม.ปลายม.ปลายนะ หากมีอะไร หากมีใคร คนนั้น ทำ จืมลืมแล้ว นะครับในรุ่นพวกเราเนาะนึกถึงเพลงตอนนั้นเนี่ย โอ้มันเพราะมากนะ <laughs> เพราะมากนะฮะ มีหลายเพลงแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบฟังอีกคนหนึ่งก็คือ หนึ่งต้อมเรนโบว์สองก็คือ อะไรนะ ลืมละเขาจะคู่กันกับต้อมเรนโบว์เลย เขาจะคู่กันกับต้อมเรนโบว์เลยดังคู่กันเลย นะ ต้องเรนต้อมเรนโบว์แล้วก็ใครนะ แต่เสียไปละนะครับ แล้วก็หลายวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน เพลงแต่ละเพลงนะอุ้ยสมัยก่อนนะ ความในใจเรนโบว์นะเนี่ยอันนี้ประกวดร้องเพลงเลยนะผมนะโอ้ฮาเลยนะ ออสคิริบูลอ๋อออสคิริบูลฮะออสคิริบูลก็ ร้องเพลงเพราะนะครับออสคิริบูลก็หนึ่งนั้นเลยนะ สมัยก่อนผมชอบมากเลยนะครับไวโอโลเวงอ๋อนะฮะ อ๋อนะครับนี่แหละครับ ออสคิริบูลค่ะแล้วก็ ออสคิริบูลนะครับกับต้อมเรนโบว์เนี่ยก็จะมาคู่กัน เสียงนี่ขยี้ใจมากเวลาขึ้นเนี่ย หากรัก เป็นเหมือนเมฆลอยไป ในฟากฟ้า กว้างไกลตาโอ้โห หัวใจจะวายนะ <laughs> นะโอ้เอาแปลว่าเอาใจเราไปเลยกลุ่มคนนะฮะ มีหลายเพลงนะมีเพลง เพราะหลายเพลงนะ ยอมรับเลยนะสมัยก่อนนะ แล้วก็เนื้อเพลงแต่ละเพลงสมัยก่อนคือ แต่งได้สวยงามไพเราะ นะครับ แล้วมันตรงไปหรือตรงมาเลยนะฮะ นะสุดยอดนะฮะสุดยอดนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะเอาเพลงพวกนี้มาร้องแต่ไม่มีดนตรีอ่ะ <laughs> นะ โอเคนะ ขอบคุณมากครับ100ท่านนะฮะผมนะมาพูดเรื่องของเรานะฮะ มันก็เรื่องของเราทุกเรื่องเลยเนาะ <laughs> นะเรื่องของเราทุกเรื่องเนี่ยแหละนะ มีอะไรบ้างครับผมนะอ๋อเพลงอัศนีวสันต์ก็ดัง อ๋อ อัศนีวสันต์ จะตามมาก็คือ อัศนีวสันต์เพลงเขาเนี่ย คนเมืองเลยนะ อัศนีวสันต์คนเมืองเลยนะครับ ไม่รู้เขาไปถึงบ้านเมื่อไหร่ เวลาเขากลับบ้านเขาถึงบ้านหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะเลยอ่ะนะครับ <laughs> นะ ดีจ้าทุกคนนะครับคุณเป็นศรีครับคุณเชอรี่บุ๊กส์นะครับคุณเนิร์ด อัศรินนะครับผมนะ ขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะฮะ เราก็มาพูดเรื่องเพลงกันทีเลยนะฮะบ่งบอกอายุว่าเรา30ขึ้นนะครับผมนะฮะ <laughs> เพลงหากรัก ก็ออสคลีบูลอ๋อหากรักนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปแกะเพลงพวกนี้นะคือชื่นชอบมากครับ เพลงเปิดแบบบนคีรีบูนกับออสเนี่ย ออส <laughs> คีรีบูนกับออส ออสคีรีบูนกับ ต้อมเรนโบว์นะครับ จะเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์เสียง นะครับ คือร้อง เขาจะพูดยังไงไม่รู้นะพูดอีกแบบนะพอร้องปุ๊บนี่มาเลยองค์เข้าเลยคือเพราะมาก นะครับส่วนเพลง แต่ละเพลง แต่ <coughs> ละเพลงที่ถอยลงไปอีกเนี่ย <laughs> บ่งบอกถอยลงไปอีกก็คือที่ พี่สุรน้ำร้องอ่ะ จะเก่าลงไปอีก จะเก่าลงไปอีกก็เพราะ หลังๆมาก็จะมีเพลงผมก็คือฟังได้ทุกแบบ ก่อนออสคีรีบูลกับ เรนโบว์ในอีกกลุ่มก่อนเนี้ย จากนั้นก็จะมีไมโครโผล่มาเลยล็อกไมโครมา นะรูปหล่อมาก นะรูปหล่อมาก นะเคยเห็นตัวจริงอยู่นะครับ ก็คือ อำพลลำพูนนะครับผมนะฮะ ตัวเล็กๆครับตัวเล็กกว่าผมมากเลยตัวเล็ก เอ้าดาราเวลาเราเจอเหมือนตัวใหญ่พอไปดูตัวเล็กเลย ตัวเล็กๆบางๆนะครับ อำพลเหมือนกันตัวเล็กมากนะครับตัวเล็กนะฮะ สวัสดีครับพิสดานะครับคุณนิดนิกนะครับผมนะครับคุณพิรัตน์ครับ แล้ววันหลังจะต้องเอาเนื้อเพลงมาร้องแบบนี้แหละ แต่ไม่ต้องร้องเต็มนะไม่รู้ว่าเพลงเก่าๆผมเคยร้องผมเคยไปเจอว่าเขามีนับอายุ เพลงแบบไหนถือว่า ถ้าใครเอามาร้องไม่ละเมิด มันจะถูกตีว่า เป็นการอนุรักษ์ <laughs> เป็นการอนุรักษ์เพลงเก่าๆมากๆคือ มันเลยอายุเพลงที่ไม่ คือคนจะมาร้องคือคนเขารักมากเหมือนเป็นอนุรักษ์เพลงน่ะ ดังนั้น ไม่ควรจะเจ้าของเพลงคนแต่งไม่ควรจะมา คือจะเอาเป็นลิขสิทธิ์จนวันตายเนี่ยนะ ถ้ามันเก่าๆมากก็คือถ้าเขา ก็คือคุณจะเอาแต่ลิขสิทธิ์ มันร้องแม่งมาเลย ให้มันตายไปกับเจ้าของนี่แหละอย่างเงี้ย ต้องให้เขาเอามาร้องมากัดเกลา มาเขาเรียกว่า มาทำขึ้นใหม่ มาทำขึ้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไม่ว่าจะเป็น อะไรขึ้นใหม่นะครับมันก็จะมีความสุข นะครับ เขาเรียกว่าความสุขหลังเกษียณ นะความสุขเกษตรนะ นะ50อาจารย์นะ50เลยเหรอไม่น่าใช่มั้งนะฮะ นะฮะ เนี่ยแต่พูดแบบนี้ก็มีความสุขของพวกเรานะ <laughs> นะฮะ มีอะไรอีกนะเรื่องของพวกเราไม่มีแล้วนะ ถ้าเราจะพูดเรื่องปัจจุบันเนี่ย เกี่ยวข้องกับสองฝ่ายเนี่ย นะเราก็ต้องยอมที่จะเอาไป ปะทะ ถ้าจะดีต้องปะทะ นะครับ ปะทะหมายความว่าจะต้องเอาตัวเราไปใส่ในเรื่องนั้นแบบว่าเต็มที่ แต่ผมว่า เห็นมันเจอมาเยอะแล้วพอแล้ว นะครับพอแล้วที่จะมีเรื่องมีราวกันพอแล้วนะครับ นะฮะ เรารอ ติดตามเรื่องของลุงป้าดีกว่า ใครจะทะเลาะกันใครจะกัดหัวกันใครจะกัดหูกันก็ปล่อยเข้าไป นะครับ คง คือไม่มีผลนะครับมันเป็นความ มันไม่มีผลต่อลุงป้า นะครับหมายความว่ามัน เขาไม่ได้ด่าลุงป้าเขาด่ากันเอง แต่ถ้า นางยานเนี่ยนางยานได้ข่าวว่ามีการแซะลุงป้าอยู่ ถ้านางคนนี้ ใครจะด่าเขาก็ด่าไปเถอะนะด่าไปเถอะนะครับเพราะว่า คือเขาควรจะเข้าวัดเข้าวานะ เกิดเขาด่าคนอื่นแล้วหัวใจวายไปเนี่ย มันจะทำยังไง ความเครียดจริงๆหน้าเขามีสิทธิ์แต่งตึงนะ แต่เขา